ขาดอะไรอีกเรื่อง
โอเคครับผมก็สวัสดีกันด้วยนะครับ วันนี้นะครับก็มาเจอกับผมอีกแล้วนะครับผม เช่นเคยครับผม เมื่อวานผมทำคลิปไป นะทำคลิปลงเหมืองอะแหละแต่มันก็ไม่สำเร็จ นะครับผมเพราะว่า โอ้โหมันเจออะไรก็ไม่รู้อ่ะหลายหลายอย่างเลยอ่ะ นี่ผมไม่ได้กลับมาอีกแล้วนะครับผม ผมเล่น Minecraft นะครับผม ผมไม่มั่นใจเหมือนกันว่าทำไมผมถึงกระตุกแต่ว่าอาจจะเป็นเพราะพวก สัตว์พวกนี้มั้งครับ ที่มันเยอะมาก โอเค เดี๋ยววันนี้ผมไปกับน้องเหมือนเดิมครับไปยังไปวะ โอเคไปเลย ไปลุยไอ้เหมืองเดิมแหละ เออ โอ๊ย โดนตีเฉยเลยวะ
ประตู
ไป let's go
ไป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 
เราไปลุยเหมืองกันนะครับ
ฆ่าไก่ไปด้วยนะ
ผมเตรียมเสบียงมาเรียบร้อยแล้วผม แต่ว่า ไอ้ข้างล่างมันมีลาวานะ ผมมันไม่มีแบบถังน้ำไงไม่ได้ครับถังน้ำแล้วนะทุกคน ก็ไม่เป็นไรนะ น่าจะพออยู่หรอก เดี๋ยวผมขุดท็อตจากแถวนี้ไปก่อน ว่าท็อตผมเอาเตรียมมาแค่น้อยน้อยนะครับผม เพราะว่าถ่านผมเริ่มหมดแล้วนะ ก็เดี๋ยวจะลงไปขุดถ่านแล้วนะครับ ให้น้องผมขุดนะ เอาผมขุดถ่านนะขุดแร่นะ
เอาหมูเอาหมูฆ่าหมูหรือว่าไง
ขุดถ่านขุดแร่ไม่ก็ ค่ะนี่ไงหมู เดี๋ยวเราจะมาจับหมูไปเป็น <coughs> พ่อพันธุ์นะครับผม เพราะว่าบ้านเรายังไม่มีนะหมูนะ
โอเค
แต่ผมมาถึงตรงนี้นะครับ มันก็ เริ่มไม่ค่อยกระตุกใช่ไหม ผมสำหรับผมมันไม่ค่อยกระตุกเพราะว่า ผมคิดว่านะไอ้ที่ผมกระตุกมันเกี่ยวกับ <coughs> พวกสัตว์พวก monster มันอยู่เยอะ พอมันอยู่เยอะทีนี้มันก็แบบ นั่นไง มันกินพื้นที่อะไรเงี้ยก็เลยทำให้ผมกระตุกเนาะ
อ๋อนี่ไงทาง
ก็มาตรงนี้ เรามาเรื่อยๆนะครับผม ทางไหนแล้ววะ ทางข้างล่างอะลงไปเลย เอาทางไหนแล้ววะ บ่แมนทางนี้บ่แมน
ไม่ใช่อยู่อีกฝั่งนึงขึ้นไปขึ้นไปเหมือนเดิม
ฟัง <laughs> ผมนี่ขี้ลืมนะครับเนี่ย ชอบมาทางผิดตลอดเลย
นี่
ทำทางลงมาเองนะ แต่ว่า
นี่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 
ทำให้มันมึนไง
อยู่ตรงนี้ใช่ไหม
น่าจะเยอะข้างบนนั่นแหละ
อ๋อนี่ไม่ใช่เหรอ
ไหนอะ
เนี่ย
เจอแล้วเลย
เมื่อวานมาทางนี้ไม่ใช่เหรอ ใช่ไหม
ลงมาละไหนอะ
เนี่ย มันนี่ซีลงมา
โอ้ย
เนี่ยอยู่เนี่ย เดินผ่าน
ใช่เหรอ
ไป
ทางไม่ใช่ทางนี้อ๋อทางนู้นโอ้โหผมนี่แม่งตกอีกแล้วเอ้ยเสียงซอมบี้
ระวังหน้าหมู
ผมว่าในถ้ำเนี่ยต้องมีรังสปาวเยอะ
งั้นผมจะขุดถ่านนะ
เหนื่อยเลย
ขอดูไว้ด้วยนะ
โอเค รังสปาวซอมบี้น่าจะเยอะนะครับผม
เอาพี่หาย
มาแล้วมาแล้ว โอ้นี่ทานคุณเลยคุณเลย
เออ ขุดเลยใช่ไหมขุดเลย เอาหลบด้วยดิ เอาให้หมดเลยนะอย่าให้เหลือนะ
โอ้บนหัวนี่เยอะมากเลย
ขุดดูขุดดู
ผมเอาพี่แอคเหล็กมานะครับผม
ผมเอา pickaxe ทอง
โอ้ถ่านเต็มเลย
หินมา
ในเสียงซอมบี้มันยังอยู่เลย เก็บให้หมดเก็บให้หมด
อย่าให้เหลือดิ
เออนี่
โอเค
แล้วผมไปนี่เหล็ก
ได้มากี่ก้อน
ได้มา12
ผมได้มา5
เดี๋ยวเราจะไปประจำที่
คุณเล็กคุณเล็ก
<coughs> เอามึงก็ขุดดีอย่างนั้นอ่ะ
เฮ้ยมึงมา
เฮ้ยเจอถ่านนะครับทุกคน อุ้ย ลึกปะวะ เอ้ยทะลุลงล่างนน ลงตามหลุมพี่มา
เดี๋ยว รอด้วยดิ
โอ้โห
เฮ้ยรอด้วยดิ
โอ้โหโคตรเยอะอะ
ไหน
มาถ่านเยอะจังวะ
เออลงมาแล้ว
โอ้ถ่านเยอะมากตรงนี้
ขุดเลยขุดเลย
ขุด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  เดี๋ยวนะ
เอาไม้ไปด้วย
โอเคนี่ทางตันแต่เจอเหล็กเดี๋ยวขุดกลับก่อน
งั้นผมขุดถ่านไม่นะคุณเล็ก
โอ้
โหโคตรเยอะถ่าน
เดี๋ยวผมเอา อะไรเอาไก่ไว้ข้างในกัน อ่ะ ไปมา ครับผม เดี๋ยวเราขึ้นไปกัน
มาไม่ช่วยขุดถ่านหน่อย
เยอะจริงเยอะจริง แป๊บนึงนะมันเจอถ่านอีกก้อนหนึ่ง
โอ้โหโคตรเยอะเลยเหล็กก็เจอถ่านก็เจออย่างเยอะเลย
ดีแล้วที่เยอะเนี่ย
เดี๋ยวเตรียมอุปกรณ์ทำงานเดี๋ยวเอามาไม่มาก
เอามา3 อัน
อือฮึ
ผมเจอทางใหม่แล้วทุกคน เฮ้ยข้างล่างเป็นอะไรอ่ะ เดี๋ยวนะ
เดี๋ยวเหมือนกัน
โอ้โห โอ้เกือบตก
รูตรงนี้มันหมดแล้ว
ข้างล่างเจอรูข้างล่างเฉยเลย โอ้โหเยอะจริง
ฟังแล้วได้ลูก
แม่
เหรอ
โอเค
หายไปนั่น
ขึ้นไปก็เดี๋ยวต่อโอ๊ย skeleton
จะขึ้นไปยังไง
skeleton มาก่อน
เฮ้ยโดน
ครับ
เฮ้ยโดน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 
โอ้ย
เฮ้ยดูดิเอ้าโอ้โหมึงจะดู
อยู่ไหนแล้ว โอ้ย
โอ้ยตีกูอีก
เอากินก่อนกินก่อนเร็วๆ
เกือบตายแล้วไอ้เวร
เดี๋ยวทำทางขึ้นก่อน
เอาเหี้ยค้างเหี้ยเอ้ยเก็บลูกธนูมาได้ ลูกธนูอ่ะดีสุดละ
เราจะทำ <coughs> ไม่ได้เอาไม้มาด้วยขุดไม้ดินนท์
ช่วยขุดหน่อยดิ
พี่ขุดฐานไง จะได้ทำไอ้นั่นเยอะๆไง วิธีใหม่ครับ ขุดไม้ครับใช้ PX ขุดไม้
ไม่ได้ตัดนะขุดเลย
เออ
ถ้าตัดก็ต้องเอาขวานมา
เราไม่ต้องคราฟรั้วได้นะเอารั้วจากในถ้ำเนี่ยเราไปกับบ้าน โอ้ย ไอ้หำ
อะไรอีก
มันทางวนได้นี่ขึ้นได้นี่ ทำทางละมา ข้างล่าง มีอีกนี่ไง
แล้วจะกลับทางเดิมไง
ฐานเยอะมากเลย
ฮะ
กลับได้นี่ก็เราขุดเราต่อเนี่ยขุดเหล็กขุดหิน อุ้ยโคตรเยอะเลย อะไรวะเนี่ยทำไมถ่านมันดูเยอะมากเลย
ดีแล้วจะได้ท็อตเยอะ
โอ้เยอะขนาดนี้ห้ามตายนะครับผม
โอ้
กดผิดอีกแล้ว
กูโดนประจำเลย
อุ้ย เล็ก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 
ไหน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 
พาร์ทนี้ก็จะมาฟาร์มเหล็ก กับถ่านเป็นสัดส่วนใหญ่นะครับผม
เพราะว่าเราไม่ค่อยมี
เออใช่บ้านผมหมดละ
เด็กก็จะเอาทำชุดเกราะกับดาบนะฮะ แล้วก็ถ่านเอาไปทำเป็น ไอ ไฟอะไรวะ
เชื้อเพลิง
ทอชนะฮะ
โอ้นี่ไงกลับมาที่เดิมแล้วนนท์
ใช่เหรอ
ที่คราฟ <coughs> คราฟ
แล้วกลับยังไง
เดี๋ยวนะ ทำทอชเชอร์ใช่ไหม เราต้องใช้
มีทอชอยู่11อัน
มันมีน้อยยังไง
แล้วขุดดินไปด้วยไหมล่ะ
โอเคขาดอันนี้อยู่ ได้มา16อัน
ข้างบนนี้มีอะไรวะ โอเคไม่เป็นไรแล้ว
เสียงอะไรวะนนท์อยู่ไหนตอนนี้
อยู่ข้างหลัง
ทางไหนวะ
หลังมึงอะ ผมได้ไม้มาแค่ไม่กี่อัน เอาดินนี่ไปใช่ไหม
อ่า
ใช้มือขุดมันดีกว่า เปลืองที่ขุด
อุ้ยข้างล่าง เราต้องลงมาข้างล่างว่ะอ้วน เดี๋ยววันนี้ฟาร์มไปครับฟาร์ม โอ้โห
เอาดินไปเยอะไหม
ไม่ต้องเยอะมาก
เยอะมากกว่ามาเจอมาแล้ว <laughs> กดฐานนะ
เอ้ยเราต้องลงมาข้างล่างแล้วนะอุ้ยเจอสลามอีกแล้ว
ฆ่ามันซะ
เจอสลามน้อยฉันขอโทษนะ
ฉันจำเป็น
ฉันเป็นต้องฆ่าแกโอ้มันกัดผมด้วยโอ้ยโอ้ย
เอาแล้ว
โอ้ยโอ้ยมันกัดกูทำไม ก็ผมก็แค่ตีเลยครับเลย โอ้โห
โอ้ยเจอฐานโคตรเยอะแล้วก็พี่นัท
ยังครับ
เจอถ้ำไหม
ใช่มันมีถ้ำอยู่ข้างล่าง โอ้โห
โอ้ทำไม
โอ้มันคือเยอะแท้ครับมันคือเยอะแต่ โอ้โหกดรัวๆให้ผมนี่
ระวังตกด้วยนะ
โอ้ย
ลงไม่ได้
ข้างล่างนี่คืออะไร
ข้างล่างแม่งโคตรเยอะ
ไม่ใช่
monster
เยอะแน่นอน
ตรงนี้ระวังร่วงด้วย
อ่ะ กิน โอเค
ใช่เรามาอยู่ถ้ำสักหนึ่งคืนนะฮะ
ใช่ผมเอาเตียงมาด้วยนะนี่เนี่ย
ขุดถ่านไปเลยเยอะๆ
เดี๋ยวเอาไม้ก่อนไว้ทำพี่แอ็กเหล็กอีกเพราะว่าได้เหล็กมาเยอะมาก
ใช่ มาถึงผมลงเหมืองเพราะว่าไม้บ้านเราแบบเราไม่กล้าไม่ค่อยออกไปตัดนะฮะ ผมได้เหล็กมา12นะ สิ่งของที่แบบไม่จำเป็นก็เก็บไว้เผื่อแบบมีอะไรฉุกเฉินต้องใช้
ข้างล่างคือสลามอะไรวะน่ะ โอ้ยข้างล่างคือลาวาเว้ย
ระวังดิ
กดผิด
หายไปไหนวะเนี่ย ทางลงอยู่ไหนอ่ะ อ๋อ
ทำอยู่นี่ทำอยู่ เอาเหล็กผมอยู่
ได้ยินเสียงซอมบี้นะ
ปักไว้หนึ่งเพื่อความสว่าง ลงมายัง
ลงมาแล้ว
โอ้ยเสียง คือผมขึ้นไปด้านบนเมื่อกี้นะ <coughs> ไม่ใช่เมื่อกี้ดิเพื่อตอนนอกรอบนะ นอกรอบผมขึ้นมาด้านบนแล้วผมเจอทองเว้ย แต่ไม่รู้รอบนี้เจอไหม
เฮ้ยขุด
โอ้ย skeleton โล่ทองเกาะทองนั้น
ไปเร็วถอยดิถอย
เอาธนูปะ
ไม่เอามา
โอ้โหโอ้ยเชี่ยมันมาแล้ว เอาไงดีวะ
ฆ่ามันดิ
3 2 1ไป บวกแม่งเลย
เฮ้ย
เออกูนักรบบางรายจันนะเว้ยไอ้เหี้ย เออตายเฮ้ยได้ทอง
เอาก่อเออสวย
นนท์ใส่กอทองเลยใส่หัวใส่หัว
มา
อยู่ที่พี่เหรอ
เอามาอยู่ที่มึง
อุ้ย enchant ด้วยเดี๋ยวเราต้องเอาไปซ่อมที่บ้าน
เร็วๆเอามา
ทิ้งให้ละ
จะซ่อมยังไง
เดี๋ยวเราต้องหาไอ้ทำไอ้นั่นนี่
โอ้ดีมากเลย
มีรัง spawn แถวนี้ป่ะไม่มี
ไม่มี
ตรงเนี้ยไม่มีแต่ว่าข้างล่างอะไม่แน่
จะเอาเหล็กว่ะแต่ว่ามีหลุมอ่ะ
<coughs> โอ้โหสุดยอดไปเลยเว้ย
เราไม่สร้าง เฮ้ย
หลุมอะไรวะเนี่ย
แมงมุม เสียงแมงมุมว่ะ โอเคได้ละ ไปให้นั่น
ลงไปไหมลงไปไหม
จะเอาอ่ะ ลงไปไหม
รู้อ่ะ
ถ้าจะลงก็
โอ้ย ใหญ่เลย เอาดินออกมาก่อน <laughs> อ่ะเดี๋ยวพี่มาอีกทางนึงดูก่อน เจอทาไอเจอเหล็ก เจอเห็ดด้วย เจอลาวาเว้ยข้างล่างมีลาวา
เอ้ย ถ้า
กูเจอแมงมุมอีก ไอ้ทางที่กูมาวันเนี้ย <coughs> แต่ว่ามันไม่มีท็อต เฮ้ยเจอลาพีช
เฮ้ยเสียงแมงมุมใกล้ๆกู
ข้างล่างข้างล่างข้างล่าง แมงมุมข้างล่าง
เฮ้ยหลังไอ้เหี้ยเหี้ยเลย
ผมมันตามกูมานี่หว่าไอ้เหี้ย เออ
ไม่ตาย
ติดพิษป่ะไม่มีพิษใช่ไหม
ไม่มีถ้ามีพิษกูขึ้นเขียวเยอะ
โอเคดิ
จะไปทางนั้นไหม
ข้างล่างมีลาวานนท์แล้วก็พี่เจอลาพีชด้วยเอาไหม เผื่ออาจจะไปทำสีหรือว่าทำอะไรได้นะ
เอาแต่ละพิษ
อ่ะกดกันงั้น โหหลอดดาให้หลอดพี่แอ๊กผมมันจะหมดแล้ว
เออเดี๋ยวตก
ระวังลาวาเด้อ หาวางดีๆกัน
ฮะ ทำไมกูมาทางนี้ อยากได้ไดมอนด์วะ
มันอยู่แถวลาวาเนี่ย diamond อะ
นี่เราลงมาวายอะไร
Y8 90
เออ รอบกัน
โอ้โหเจอแต่ไอ้อะไรวะ lapis กับ ไอ้แดงๆเขาเรียกว่าอะไรวะครับ เรียกว่าถูกเลยดิ
ไม่รู้ โอ้โหเราอะ
เนี่ยเจอลาวาแล้ว
นู่นไงลาพิส ตรงเนี้ยมีนู่นนี่ มี diamond นี่ยาวยาว
โอ้ยเจอทองเจอทอง
เดี๋ยวเดี๋ยวเลย เก็บเก็บเก็บ โอ้ย เหนียวว่ะ
โอ้ยเจอลาพีชข้างล่างทองอีก โอ้พังพอดี โอ้โห ชี้หายแล้วครับ
เอาสีแดงๆไว้ด้วยเผื่อมีประโยชน์เลย
พี่เอ็กผมไม่รู้พี่เอ็ก หินผมยังขุดได้ไหมนะ ได้แหละ
โอ้สีแดงไว้ด้วยแล้วกัน โอ้ขุดยากว่ะต้องสงสัยต้องเป็นทอง
ได้ทองมาครับน้องๆ
โอเคเดี๋ยวขุดผ่านตรงนี้ไปอีก
ถ้าเป็น เพชรเราต้องใช้ <coughs> พี่เอ็กเหล็กไอพี่เอ็กใช้พี่เอ็กเหล็ก
เหล็กได้
แต่ว่าไม้เราเอามาไม่พอไง
เอาถ่านไปสักหน่อยเลย ถ่านมีประโยชน์ที่สุดแล้ว
โอ้โหต้องขุดเหล็กก่อนต้องขุดหินก่อน เพราะถ้าจะไปอ่ะ โอเคครับ
เอาเดี๋ยวขุดหินด้วย
เดี๋ยวเราจะปิดทางอันนี้เพื่อว่าลงไปหาสำรวจเพชร เราจะได้เพชรกลับบ้านบ้าง ครั้งนี้ถือว่าไม่เฟลนะผมได้ทองมาแล้วครับ ได้ทองมาแล้ว ไม่ค่อยเฟลสักเท่าไหร่นะ
ซอมบี้
อ๋อ เออว่ะไม่ได้จริงด้วย เดี๋ยวนะ ขึ้นไปเอาไม้ดีไหมวะนนท์ อุ๊ยเกือบตกลาวาแล้ว เฮ้ย
เฮ้ย เชื่ออะไรขึ้นมา
เดี๋ยวพี่ขึ้นไปเอาไม้กันนะ
ได้ได้เลย
เออ เดี๋ยวผมขึ้นมาเอาอันนี้กัน โอ้โห <laughs> ขุดไปเล่นๆเดี๋ยวนะ
หมดแล้ว นั่นอยู่ไหน
<coughs> อยู่ข้างล่าง
นั่นไงเห็นชื่อแล้ว เดี๋ยวไปหา เอาชื่อหาย อ๋อพี่นัทหายไปทางไหนเนี่ย
ลงมาทางนั้นเราจะเจอไอตรงมีลาวา
ทางลาวา
ก็เดินมาเลยแถวลาวานี่
ทางลาวาเหมือนกันใช่ไหม
ใช่แล้ว
นี่ไง อ้าวกูจะข้ามยังไงอ่ะ
มีทางเดินมาอยู่ไม่ใช่เหรอ
ซอมบี้กัดกูตกลาวาฆ่าก่อน อ๋อ ไหนวะทางไหนวะ
โอ้โหเอ้ยหาเพชรไม่ได้เลยวะ
อ๋อทางนี้เหรอ ไม่ใช่อยู่ดี ทางไหนวะพี่นัทมาหากูหน่อย กูหามึงไม่เจอเดี๋ยวเจ็บตัว พี่นัท
ว้าวเจอถ่านเจออะไรเต็มเลยครับทุกคน เดี๋ยวผมครับเตาก่อน
อ้าวพี่นัทหาย
<laughs> หาไม่เจออีก
เออใช่หาไม่เจอ
เดี๋ยวเผาเหล็กกันนะทุกคนนะ
กูไปทางไหนเนี่ย ทางชิบหายเลย
ลาพีชข้างล่าง
หาไม่เจอหาทางออกไม่เจอ
เอา อะไรวะ
พี่นัทหาย
งั้นก็ต่อตัวแล้วก็ขุดขึ้นบนไปเรื่อยๆ
อ๋อ ไอ้นั่น วางหินต่อขึ้นไป
ใช่น่ะพี่เห็นชื่อแล้วละ
ไหนวะพี่นัทหาย พี่นัทอยู่ไหนเนี่ย
ยืนอยู่ตรงนี้ยืนตรงนี้
ชื่อไม่เห็นอ่ะ อะไรเนี่ย
แต่กูเห็นชื่อตรงนี้
ยุงก็กัดกูอีก
ในอะไร
ยืนอยู่เนี่ย
พี่ขุดลงไปหานนท์พี่ขุดขึ้นไปหานนท์เมื่อกี้
เอาพี่นัทกูต้องไปหามึงเหรอ ไหนอะ
พี่คราฟของแป๊บนึง
ลงมายังเนี่ย พี่นัทไปไหนแล้ว ลงล่างอะ
อุ้ย เราต้องหาเหล็กเพิ่มมานนท์
มึงอยู่ไกลจากกูจังเลยกูไปหามึงไม่ได้อะ พี่นัทอยู่ไหนเนี่ย ฮะ
โอ้ ขุดลงมาเรื่อยๆขุดลงมาเรื่อยๆไกลแล้วไกลแล้ว
นี่ผมขุดต่อไป อ๋อไปไหนอ่ะ
เดินมาแลเฉยๆว่ามี
ไงเจอแล้ว
นั่นแหละที่พี่อยู่เมื่อกี้
มึงหายไปไหนอีกเนี่ย
<laughs>
โอ้ย
ใจเย็นๆเด้น้องเอ้ย
เดินตามอีกแล้ว
อ๋อมึงขุดมาที่กูนี่หว่า
เออใช่กูขุดไป เอออยู่
ขุดเหล็กก่อนขุดเหล็กก่อน
ข้างมึง
อย่านะตกนะ
อ๋อ
เดี๋ยวเอาหินมาก่อน โอ้ยเชี่ยเอ้ย
ลงมาทำไมอ่ะ
ลงมาเอาลาพีช
เกือบตกแล้ว
โคตรเสี่ยงชีวิตเลย เฮ้ยกูเจอไอ้ Enderman
นะ ทำกล่องด้วยเหรอ
ใช่ตอนนั้นทำกล่องไว้
กล่องที่อยู่ในของไม้นั่นเหรอ อ๋อผมคราฟไว้ แล้วจะเอากลับมา
ไม่ได้สิพี่มาทำมาตั้งนานแล้วนี่ เออ
ตรงเนี้ยนะ
นอกรอบมาทำนอกรอบ
ผมไม่รู้อ่ะ มีหินด้วยเหรอวะ ผมมีหินด้วย
เอา จะกลับก่อนไหม
กลับก่อนดีกว่า
เอาของไป save ก่อนเพราะว่าตอนนี้พี่ได้ทองละ
นอนเลยมืดแล้วเนี่ย
นั่นเหรอ
เออ
เอาตั้งเตียงนอนก่อนก็ได้
วางแล้ว เดี๋ยวผมจะวางก่อนเอานอนไม่ได้ที
นอนได้ยัง
สงสัยยังไม่ถึงเวลา เฮ้ยมีเตาใช่ไหม
อือฮะ
นี่จะเผาอ้าวพี่นัทเผาเหล็กอยู่ ผมจะเผาเนื้อไก่สักหน่อย
เอาหมดแล้วเหรอ
ไม่ผมจะเอาเพิ่มเก็บไว้เพิ่มไงเผื่อไม่พอ อะไรเงี้ย ไม่คุยกับท่านผู้ชมเลยเหรอ
ไม่รู้จะพูดอะไรแล้วครับนั้น
ท่านผู้ชม
ชมทุกท่านที่เกิดเดือนในแก เดี๋ยวผมต้องหาทางขึ้นอีกซึ่ง เจอแมงมุมว่ะ อ๋อเหมือนผมจะเจอทางขึ้นแล้วครับทุกคน เฮ้ย เฮ้ย Enderman จะฆ่ากู จะฆ่าผมนะครับ
ไปทำอะไรให้มันกู
ไม่ทำอะไรให้มันโกรธ มองหน้าหาเรื่องเหรอ
ทำไมแล้วเนี่ย
เออเดี๋ยวไปหา
เอาไปได้หาย
เดี๋ยวไปหา
นี่ไงเห็นแล้วนี่พี่น้ำตรงนี้
อ๋อไม่ได้
<laughs> ระวังนะมันวับมาหาได้นะ แล้วจะเอาวางที่นอนทำไมนั้น
<laughs> งั้นจะกลับยัง
ไป
ไปหาทางกลับก่อน
อ้าว
ขึ้นทางบนมานี่ตาม
ไม่เอาเตียงไปด้วยเหรอ
พี่มาไม่ต้องไป มา
เดี๋ยวมันจะเซฟไว้ตรงนี้นะ
เราพี่ทำทางขึ้นไว้ตรงนี้
เดี๋ยว เอาหาย อ้าวแล้วจะเผาเหล็กไว้เนี่ยอุ้ยอุ้ยโทษโทษโทษ
โอ้ยเหี้ย
โทษโทษโทษเดี๋ยวเอาเหล็กก่อน
เอาแล้วนนท์ <coughs> ไม่ได้เก็บเหล็กมา
ไม่ได้เก็บมา
ไปกลับไปเอาเหอะโอ้ย เจออีกละ
เอ้ยอะไร
นายคนนี้เขามีดีเหี้ยอะไรกัน เจอกูหน่อยไหมมึงอะ ได้เหี้ยอะไรบ้าง
เก็บเนื้อซอมบี้มาเนี่ย ไป
รังสปามอยู่ไหนกูอยากเจอว่ะ นี่ไงเจอทางเข้า <coughs> กลับละ
ไปเอาเหล็กก่อนแม่ แล้วค่อย
ทิ้งไว้นี่แล้วค่อยไปเอาพี่จำทางได้ละ
พรุ่งนี้ค่อยเอาพรุ่งนี้
เอ้ย
จำทางว่าได้แล้วใช่ไหม
ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ โอ้ย
เฮ้ยมันยิงแล้ว
ตามพี่มาเร็ว
ไม่คนนะ
ขุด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  โอ้ยทางไหนต่อวะเหี้ย
เมื่อกี้เรามาทางนี้
ไปเร็วไปเร็วเร็ว โอ้ยโอ้ย
เมื่อกี้เรามาทางนี้
โอ้
แล้วก็เลี้ยวมานี่ใช่ไหม หรือเปล่าวะ
ไอ้เหี้ยยิงกู
ไปไหนแล้วเนี่ย
หาย
เอาพี่นัทหาย พี่นัทอยู่ไหนอะ
นี่แสงสว่างอยู่ไหน
พี่นัทอยู่ไหนอะ
กูข้างล่างกูอยู่ข้างล่างเดี๋ยวเดี๋ยวกูโดนมันไล่
โอ้ยกูโดนยิง
นนท์หนีไป
โอ้ยโอ้ยหนีไม่ได้
โอ้ยมันยิงกูอีก
อ๋อ ตายยังตายยัง
<laughs> ตายแล้วครับโอ้ยโดนเหี้ยอะไรอีกเนี่ย
ซอมบี้ ไปเร็วไปเร็ว
ไม่ใช่ดิ
พิษพิษพิษ ทางกลับอยู่ทางนู้นนะ
กูแดกข้าวก่อนโอ้กูไม่ได้กินข้าวอ๋อ
จริง
เหี้ยเอ้ยหมดหลอดเลย อาหารกู
ทางกลับอยู่ไหนวะลืม
เดี๋ยวมันต้องขึ้นบนดิ
นี่ไง อันนี้คือเตาถ่านของเรา แล้วผมอยู่ไอเตาเก่าอ่ะที่นั่นอ่ะ
เนี่ยพี่ก็อยู่ตรงทางแล้วก็อ๋อ น่าจะทางนี้แหละมานี่
ไหนอ่ะ
ขึ้นมาขึ้นมา
ไหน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 
ตามพี่มาทางนี้มั้ง
ใช่แหละ
เดี๋ยวนะ ต้องไปฝั่ง ได้ปะโอ้ยเหี้ย Enderman
ฝั่งนู้นไหม ฝั่งนี้เหรอ
ไม่รู้อ่ะ ลองดูก่อน
ถ้า
ไม่น่าใช่มั้ง
เรากลับเราต้องทำทางไว้แล้วดิซอมบี้อยู่ข้างหลัง
มันขึ้นบนมาเรื่อยๆเลย
ขึ้นบนไปเรื่อยๆ
เอาอีกอย่างวะ เอาปองบ่
ไม่ใช่
อะ
ถ้ามาแล้วเรา
ต้องต่อแล้วแหละ
นัด
ต่อตัวขึ้นนนต่อเลย
เฮ้ยโดนซอมบี้
เอออยู่ไหนเนี่ย
ตายแล้ว ต่อขึ้นเหรอ
เดี๋ยวต้อง